กับ
61
61 61กัน
อ๋อนะครับ
ศูนย์มัน คือมันบ่ลงเป็นเก่า
อ๋อ
มันก็สิบ่ลงเป็นเก่ามันก็มีแต่สิขึ้นมาหนึ่ง
บ่ลงเป็นเก้า
ก็คืองวดเมื่อกี้มันขึ้นงวดเมื่อกี้มัน40นั่นนะ
อาจจะขึ้นไป ครับ
แล้วมันก็ขึ้นมาหนึ่ง
ขึ้นมาหนึ่งเนาะ
มัน60มัน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับสั่งทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับผมนะครับแอดมิน ก็เดินทางนะครับผมเดินทางเหมือนเดิมนะครับผมมาตามอน้องปือนะครับผมนะครับตอนนี้กำลังจะเดินทางไกลสิฮอดแล้วเด้อครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมแวะเข้าไปนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งแชร์เด้อนะครับเพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งกำลังใจแล้วนะครับผมสำหรับอน้องปือนะครับผมนะครับอน้องปือนะครับสูตรนะครับสูตรเลขวิ่งนะครับผมท้าดวลทุกสำนักนะครับผมนะครับเขามาตลอดนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ต้องการเลขวิ่งนะครับไปจับนะครับผมนะครับไปจับหลักร้อยหลักสิบนะครับผมบ่น่าสิพลาดเด้อนะครับผมสำหรับอน้องปือนะครับผมนะครับแอดมินขออนุญาตถ่ายเห็นในบางส่วนของครูบาอาจารย์นะครับผมนะครับไปเมืองกันนะครับว่าครูบาอาจารย์เพิ่นสิอยู่บ่นะครับผมเดี๋ยวไปเมืองกันไกลสิฮอดแล้วนะครับ
บ่ได้
โอ้มาฮอดแล้วครับผม นี่แหละครับผมอยู่บ่น้อนี่เนาะพี่น้องอยู่บ่น้อครับ ไฟเลี้ยวก่อนเพิ่นกำลังสิสร้างกำแพงเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่มีโชคกับอน้องปือนะครับผมอยากสิสมทบทุนนะครับผมสร้างกำแพงวัดนะครับผมนี่เพิ่นกำลังสร้างอยู่นะครับผมเพิ่นใส่ทุนปัจจัยของเพิ่นเองเลยนะครับผมนะครับทุนส่วนตัวของเพิ่นได้นี่ครับผม
โอ้ฉาบแล้วแล้ว
นะครับเพิ่นก็ฉาบแล้วๆนะครับแต่ก็ยังเหลือหลายอยู่ก็ฟังทั้งพุ่นนะครับที่ท่านผู้ชมเห็น
ฟังพุ่น
นะครับผมยังเต็มอยู่นะครับผมแต่ก็ยังขาดปัจจุปัจจัยคือเก่านะครับ ท่านผู้ชมนะครับผมไปหาเพิ่นเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่อยากสิร่วมกับอาจารย์น้องปือนะครับผมก็โทรเข้ามาได้นะครับผมนะครับผ่านทางแอดมินก็ได้กันครับผมนะไปหาอาจารย์กันนะครับ มาหอดนะครับท่านผู้ชม โอ้ นมัสการครับอาจารย์
สาธุสาธุ
นะครับผมหอดแล้วเด้อครับมาหอดมาถึงแล้วครับผม
ล่าง
ให้สร้างเพิ่นมาตัดต้นไม้ ต้นไม้ลงทับกุฏิบ่ครับ
มันสิหักยานล่ม
อ๋อ
มันล่มยานมันล่ม
อาจจะเสียงดังไปนิดนึงเด้อนะครับเพราะอยู่ในศาลาเนาะเสียงอาจจะก้องไปนิดนึงนะครับ สอบถามทั้งแฟนเพจเพิ่นเบิ่งเนาะ เสียงก้องบ่
เสียงกล่องมานอกครับพี่น้องครับ
แล้วเราบ่ครับอีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวฟัง ทางนี้แล้วหมดงบประมาณ
หมดงบแล้วบ่ครับ
หมดงบแล้ว ก็มีโยม FC ทาง YouTube เพิ่นโอนมาให้เรื่อยเลย
โอ้สาธุสาธุ
สาธุ FC เด้อที่โอนมาเนาะ ครับ
เพิ่นโอนมาคนละ200 300ก็มี
ครับผมเพิ่นได้มีโชคหน่อยโชคหลายเนาะตามกำลังศรัทธากำลัง
เพิ่นโอนตั้งแต่มื้อที่โยมมาไทยน่ะเมื่อวันที่5วันที่4เนาะมาไทยน่ะ
อ๋อ
ที่5เพิ่นก็เริ่มโอนกันมาเลย
ครับผม
ที่7
ครับครับขอบคุณ FC สายบุญนะครับเด้อที่ ร่วมสร้างกำแพงวัดนำกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่โอนมาแล้วก็อนุโมทนาสาธุนะครับญาติธรรมสายบุญสุผู้สุคนนะครับผมนะครับ
สร้างกำแพง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง อาจารย์มีหยังสิฝากถึงผู้เพิ่นที่โอนเงินมาซอยเฮ็ดกำแพงแหน่บ่ครับผมที่เพิ่นได้โอนมาแล้วนะครับ
ก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมเนาะที่ได้โอนเงินมาซอยเหลืออาจารย์ที่ได้ซอยสร้างกำแพงนี่คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมก็ให้ผลบุญนั้นสำเร็จสำเร็จทุกคนนะโยมเด้อสาธุ
ครับสา
สา
ธุ
ธุ
นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่โอนเข้ามานะครับผมแล้วก็ FC ท่านใดที่กำลังอยากสิโอนเข้าไปซอยครูบาอาจารย์ก็ยังโอนได้เด้อครับเด้อนะครับเลขที่บัญชีเลขที่เบอร์โทรนะครับแอดมินก็สิขึ้นให้อยู่หน้าจอนะครับผมนะครับสำหรับการร่วมนะครับผมร่วมสร้างกำแพงวัดนะครับผมอานิสงส์ครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมอานิสงส์ครั้งใหญ่นะครับผมนะครับได้โฮมสร้างกำแพงวัดวัดว่าอารามนะครับผมนะครับอาจารย์นะครับอาจารย์หนองปรือก็เป็นสะพานบุญนะครับให้นะครับผมปัจจัยส่วนมากนะครับผมที่ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นปัจจัยส่วนตัวของพระอาจารย์เองนะครับผมนะครับทางทีมงานนะครับผมได้นำเสนอนะครับเรื่องเล่านะครับดีๆไปให้แล้วก็มี FC สายบุญหลายๆท่านนะครับผมได้โอนเข้ามานะครับก็หลายท่านนะครับตอนนี้ก็ ยังขาดปัจจัยยังหลายอยู่บ่ครับอาจารย์
ก็หลายพอมากโยมก็ว่าหลายละมันก็เลยแถวทั้งนี้ทั้งหน้าอีกแต่ว่าเลยรอบวัดแหละแต่กำแพง
รอบวัดแล้วเนาะครับเนาะ
แต่กำแพงนี่เขาก่อไว้เรียบร้อยแล้วแต่ก็บ่ทันได้ฉาบกับเททับหลังอยู่
เราว่าจ้างกันนี่เขาว่าจ้างกันช่องละเท่าใดครับอาจารย์
ช่องละ500
ช่อง500
จ้ะ
เฉพาะค่าแรงบ่ครับ
เฉพาะค่าแรงเขานะ
เฉพาะค่าแรง
แต่เขาค่าของเขาซื้อ
อ๋อ
ของเขาซื้อ
ก็อาจสิหลายกว่านั้นอยู่เนาะ นะครับก็ FC เด้อครับเด้อนะครับสำหรับสายบุญสุผู้สุคนนะครับรวมสร้างรวมแปลงนะครับวัดว่าอารามนำกันนะครับก็ เบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเนาะอาจารย์เนาะนะครับเบอร์โทรเบอร์หยังนะครับผมนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานี่ตามสถิติของอาจารย์นี่เข้าแม่นบ่ครับผม
จ้ะ แม่นเขา
ก็ส่วนมากสิเข้าเป็นเลขวิ่งแม่นบ่ครับอาจารย์
เป็นเลขวิ่งเพราะว่างวดเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกว่าให้ขึ้นลงไว้ได้ซื้อขึ้นซื้อลงไว้
แม่นครับขึ้นลงก็ถูก
ให้ก็ถือขึ้นลงก็ถือ
ครับ
แต่เกิดมันออก40ก็สิได้หลายเยอะแต่มันออก14ก็ได้บ่หลาย
โอ้เสียดาย
อาจารย์แล้วก็บอกให้ซื้อขึ้นซื้อลงงวดบางหันน่ะเราบอกเราให้40มันเด้อ
อาจารย์ก็บอกว่าซื้อ ให้ 40 40
แม่นบ่ครับ อาจารย์ให้งวดบางหันอาจารย์ให้550 กับ
550น่ะ ก็40
40อาจารย์บอกว่าให้ขึ้นลงเอา
ขึ้นลงเอา
ครับ
อาจารย์ก็ใส่50 40 41ลงมา
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าขึ้นลงเอาเด้อ41 42โหลดรวบไปเลย
ครับ
ครับก็มันก็ยังเป็นตัวเลขที่ยังเข้าอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ยังเขา
บนตัวเดียว
บนตัวเดียวล่างตัวเดียว
ล่างตัวเดียวนะครับเนาะ
แต่วันนี้ว่าใช้ตัวเดียวแต่อาจารย์เอาขึ้นลงง่ายเลยมันบ่
ฮะ <laughs> ย่านเพิ่นบ่ถือกบ่
แล้วโยมมันก็ งานมันบ่เกิด
โอ้
ย่านเพิ่นบ่ถือกน้ำเนาะ
อันนี้สถิติตัวนี้แม่นบ่ครับนี่
ครับผมก็
สถิติเก่า
ที่แฟนช่องครับผมนี่คือสถิติเก่าคนครับผมมาเบิ่งกันได้ครับเป็นสถิติเก่าคน
สถิติเก่า เดี๋ยวมาสถิติเก่ากันเด้อครับพี่น้องทางเพจเฮา
อันนี้คือสถิติเก่าเนาะที่ผ่านมา
สถิติเก่าที่ผ่านมาครับ
เอาเปิดไป
อันนี้ของวันที่16เมษาย
ครับผม 16 เมษายนครับ
16 เมษายน
นนะครับอ.หนองปรือนะครับผมนะครับ
อ.หนองปรือครับ
71นะครับงวดนั้นออกตัวใดออก78บ่
78กับยังไงล่ะ
787
7 787
787
787 72บ่งวดก่อนนะแม่นบ่
กับ 787
787นะครับผมนะครับก็ยังเข้าเลข1อยู่นะครับผมนะครับ
สูตรเลขวิ่งครับผม
แล้วก็สำหรับงวด2พฤษภาคม2พฤษภางวดก่อนแม่นบ่2พฤษภา
หมด
ครับงวดที่ผ่านมาน่ะก่อน
บ่แม่น
16เนาะ
ก่อน16
ก่อน16นี่ก็ออก72บ่
ที่ออก 18ออก18กับ72
272
272นะครับวิ่งก็ยังเข้า2อยู่นะครับผมนะครับ
ล่างก็ออก18
แดงเข้า 18
ล่าง 18กับเขาทั้งสองตัว
ครับผม
เขาทั้งหมดเลย
เขาทั้งสองตัว
เขาบนเขาล่าง
8 ล่าง 18กับเขาทั้ง2นะครับสำหรับสายวิ่ง นะครับตั้งแต่นี่วันที่16นะครับผมนี่ที่อาจารย์ว่าไห่มานะครับผมไห่น้อยโตนะครับผมนะครับไห่น้อยโตนะครับผมนี่คือ
นี่
ตัวเลขนะครับผมนะครับไห่ซีนะครับผมซี วิ่งซีนะครับผมกลับมาหลังเนาะ
มาล่าง
ครับ
นะครับวิ่งซีนะครับผมนะครับวิ่งซี
นี่ ล่าง 40แต่อาจารย์ก็บอกให้ขึ้นลงเอาเอง
ครับ ขึ้นลงเอาเองก็คือ
ให้ขึ้นลงเอา
1441สี่นะ
1441
ครับ
ครับ
4004เพิ่นว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลง
ครับผมนี่ก็คือ
ครับเพิ่นว่า
เลขที่บัญชีนะครับผมนะครับที่ สำหรับ FC หลายท่านนะครับท่านใดที่อยากสิร่วมนะครับก่อกำแพงวัดนะครับผมก็นี่แหละเด้อเลขที่บัญชีแคปหน้าจอและแคปได้เด้อครับผมท่านผู้ชมนะครับผม นะครับแคปหน้าจอได้นะครับผมนะครับนี่คือเลขที่บัญชีเด้อนะครับผมนะครับ สำหรับของงวดนี้เด้อครับอาจารย์ได้หรือไปครับ
ได้แล้ว
ของงวดนี้อยู่ในนี่หรือเปล่าครับ
อยู่ในนี้
โอ้ครับเปิดมาแล้วครับผม อ้าว1มิถุนามาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ
เอา ขึ้นหน่อยตัวแท้อาจารย์
นี่แหละแต่ที่ว่าใส่60ตัวเดียวได้โยมว่าขึ้นลงอีกก็มันบ่ถึง
โอ้ก็ให้หน่อยครับให้หน่อยแน่แท้
พี่น้องเฮาทั้ง
ครับ
YouTube Facebook เห็นบ่ทั้งเพจ
ทั้งเพจ ไปเพิ่นเบิ่งดิ
เห็นมาเนาะนี่ครับ
ให้เพิ่นฟังแต่เสียงเอา
ครับ
อ๋อนะครับนี่เอาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับหน่อยๆตัวแล้วครับพี่น้องเด้อ นะครับในงวดวันที่1มิถุนายน64นี่นะครับ อ๋อหนองปือให้วิ่ง6กับ0 6กับ0นี่บนหรือล่างครับ
ล่างส่วนมากสิมาล่างนะ
ล่างเนาะ
เลขสิมา
ล่าง
นะครับล่างนะครับไปล่างก่อนนะครับเด้อนะครับหรือว่าไปทั้งล่างทั้งบนนะครับเนาะ เพิ่นให้ไว้50 60 70 61นะครับ
ว่าถ้าจริงเลขมันสิได้มาตัวเดียวแหละ60คือตัวเน้นนี่คือ60แต่ว่าเมื่อกี้ได้40ก็บอกว่าให้ขึ้นลงเดี๋ยวตอนนี้ญาติโยมมาขึ้นลงนำนะ
ครับ
ก็เลยเอาขึ้นลงไว้พร้อมเลย
แต่ว่าอาจารย์เฮ็ดได้มาเลขตัวเดียว
เลขตัวเดียวคือ 60 60ตัวเดียวก็
ได้มา60ตัวเดียวป่ะครับ
แต่ว่า
คือจังงวดเมื่อกี้ได้40น่ะ
นะครับ
ตอนได้40น่ะ
โอ้งวดก่อนอาจารย์บอกว่าก็ได้40ตัวเดียวเนาะ
ได้ 40ตัวเดียวอาจารย์ก็บอกว่าให้ขึ้นลงเอาเด้อ
ครับ
ถ้าขึ้นลงมันก็ถือ41 42อาจารย์บอกว่า41 42เราไปเลย
ครับ
อันนี้ของงวดวันที่ 16 อันนี้
นี่ว่า 16
ตอนนี้
ของงวดวันที่1มิถุนายนนะครับ FC
มิถุนา
ให้60กัน60ก็มา60กัน6ก็มาก็สิมา6 50นี่น่ะ
อืม
0ก็มาก็สิมา1อ่ะก็เป็น61อ่ะ
ครับก็คือเอา6เป็นหลักป่ะครับอาจารย์
เอาจริง เอา6 เป็นหลักนะเอา6 เป็นหลัก
เอา6 เป็นหลักเนาะ
6เป็น
อ๋อ
เอา 6เป็นหลัก
หลัก
แต่ว่าชุดนี้คือเพิ่นขึ้นให้แล้วขึ้นให้แล้วลงให้แล้ว
คือ คือ ลงขึ้นแล้วลงให้แล้วนะ
อ๋อครับผมชุดนี้ก็ขึ้นให้แล้วลงให้แล้วนะครับเด้อ FC ครับผม ครับตัวเด่นเป็น60ครับผม วิ่ง6กับ0นะครับ
แคปหน้าจอได้แคปเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผม นะครับแคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับผมนะครับ
วิ่ง6กับ0 ครับ
มีเลข3ตัวเอาเขียนใส่เอาเลข 3 เลข
ครับผมขอ3 ตัวนะครับอาจารย์
498
498นะครับ
498 ครับเลข
498
498นะครับนั่นบอกครับเอาให้อาจารย์เบิ่งให้ดีก่อน
เป็นดีๆก็
98นะครับเอานะครับเด้อ นะครับ
สามตัวอาจารย์จำให้มา498
ตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
เป็นสูตรป่ะครับอาจารย์ให้จะได้ครับตัวนี้
มันเป็นสูตร
อ๋อเป็นสูตรเด้อครับพี่น้องเฮาครับผม 498นะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับผมอาจารย์ไหมานะครับผมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะนะครับผมตัวเลขของอ้อน้องปื้อนะครับผมนะครับ498นะครับผมนะครับ50
498
60 70ยะอาจารย์งวดนี้อาจารย์เน้นศูนย์เป็นหลักเลยเดี๋ยวนี้มึงแล้วเนี่ย
ศูนย์เป็นละ
นะครับ
66
6 กับมา03หมดเลย
โนแมนก็คือ
03ตัว
อาจารย์เราเฮ็ดได้6 ได้มา
ไม่ได้ 6แต่มา
เดี๋ยว 60
60แม่นบ่ครับ
60 ครับโอ้
แม่น
ได้ 60 มาที่นี่
แล้วก็ ถอยขึ้นเดินหน้า
60ขึ้นลงไว้ขึ้นลง
เดินหน้าถอยหลัง
แล้วขึ้นลงมาให้แล้ว
ขึ้นลงไว้แล้ว
เดินหน้าถอยหลังไง
ก็คือว่าเมื่อกี้ได้40น่ะขึ้นลงบ่ได้ขึ้นลงไว้ให้นะ
ครับ ครับ
เลยคนอีกเลยขึ้นลงไว้ให้
งวดหันอาจารย์ได้40ตัวเดียว
ครับ
ครับเราบอกว่าให้ขึ้นลงเอา นะครับ แล้ววันนี้เราก็บอกสูตรแล้ว
ครับ
บอกให้สูตรคำนวณหมดแล้วนะครับ เราก็ขึ้นเฮ็ดให้แล้วนี่ ได้ก็คือได้60ถ้าลงก็คือ50แม่นบ่ครับ
การขึ้นก็คือ 70การตัวล่างก็ขึ้น
ถ้าขึ้นก็คือ 70กับ 61 อ๋อนะครับ
ทาง61 61 กันศูนย์มัน คือมันบ่ลงเป็นเก่า
อ๋อ
มันก็สิบ่ลงเป็นเก่ามันก็มีแต่สิขึ้นมาหนึ่ง
บ่ลงเป็นเก้า
นี่ก็คืองวดเมื่อกี้มันขึ้นงวดเมื่อกี้มัน40นะ
อาจจะขึ้นไป ครับ
แล้วมันก็ขึ้นมาหนึ่ง
ขึ้นมาหนึ่งเนาะอ๋อ
อันนั้นมัน60มันก็ต้องถ้ามันขึ้นก็คือยังขึ้นหนึ่งบ่มีลง
ครับ
อืม
เป็นก็จะเป็น
คันหก 60มาแล้วก็สิเป็น61ไปเลย
61
61ไปเลย
อ๋อ
อ๋อ บ่ได้ลง ครับผม
ตอนนี้ก็ตัวหน้าก็คือแม่หา0 70แค่นั้นมันขึ้นลง ก็ว่ากันนะ
อ่ะนะครับตัวเลขอหนองปือครับว่าหลายตัวนะครับพี่น้องเด้อนะครับ
ก็พิจารณา
ครับวิ่ง6กับ0นะครับส่วน3ตัวก็ได้498นะครับ3ตัว498นะครับ
สำหรับท่านใดนะครับผมนะครับ
ที่อยากทำบุญ
อยากสิร่วมทำบุญนะครับผมกับอ.หนองปือนะครับผมนะครับพระอธิชัยชาลัมซาลัมนะครับชาลัมนะครับผมนะครับ
ชาลัม
ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเลขที่บัญชีนะครับผมนะครับเลขที่บัญชีเด้อนะครับผม9 9 5 2 2 5 2 3 7 5นะครับอีกครั้งนะครับเด้อสำหรับที่ท่านใดที่จดอยู่นะครับผมนะครับท่านใดที่แคปบ่ได้นะครับผมนะครับอีกครั้งนะครับเด้อธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชีพระอภิชัยชาลัม เลขที่บัญชี 9 9 5 2 2 5 2 3 7 5นะครับผมนะครับรวมทำบุญรวมสร้างนะครับวัดว่าอารามบูรณสถานนั่นกันนะครับเด้อสำหรับญาติธรรมสายบุญนะครับถ้าใดที่เคยมีโชคกับอ.หนองปือนะครับรวมสร้างกำแพงนำกันเด้อนะครับผมบุญใหญ่ครั้งนี้นะครับผมนะครับ คนละบาท2บาทคนละ10บาท20บาทนะครับผมนะตามกระแรงศรัทธานะครับผมนะครับก็ร่วมได้นะครับผมนะครับร่วมเข้ามาได้เด้อนะครับผมนะครับมาหาอ.หนองปือได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมอ.หนองปือก็ ฝากถึงยังญาติโยมนะครับผมที่เพิ่นได้ร่วมนะครับผมนะครับ
อนุโมทนาบุญกับญาติโยมเนาะที่ได้ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ก็ขออำนวยพรให้ อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนการสมบัติทุกผู้ทุกคนเนี่ยก็วันที่1นี่ขอให้มีดวงมีโชคมีลาภนะโยม ขอให้เฮงๆวันนี้ก็คิดว่ามันต้องมาแหละ
ครับ
ว่าที่แน่เขาละ
ครับผมสาธุสาธุครับอาจารย์ครับผมสาธุ
สาธุ
ครับ
คร
นะครับผม
งวดนี้อาจารย์ก็มั่นใจคือเก่าเนาะ
ับ
มันใจคือเก่าละ
ครับเนาะ มั่นใจว่ามาคือเก่าเข้าคือเก่า
มาคือเก่า
คือเน้นล่างมาครับอาจารย์
เน้นล่าง
เน้นล่างเนาะ
แต่เลขว่าขึ้นบนนะเลขที่ว่าเขียนมาบ่ขึ้นบนเนาะจ้ะ
เลข อ๋อเลขจะบ่เคยขึ้นบนเนาะครับ
ครับผมนะครับผมอาจารย์น้องปือกะให้ไปแล้วเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับงวดวันที่1มิถุนายนนะครับผมกะลองไปเป็นแนวทางนะครับผมนะครับทางช่องนะครับผมเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมสำหรับสายบุญทุกท่านที่ได้โอนมาซอยอาจารย์กอนุโมทนาสาธุนำเด้อนะครับ FC สุภูสุขคนนะครับผมครับขอบคุณคนที่ติดตามเด้อถ้าได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่นะครับผมสวัสดีครับไปเมืองโฆษณาให้แป๊บหนึ่งนะครับผมไปเมืองกันครับเสื้อประกำ
เออ หนังเสีย
เด่นถ้าด้านไหนปูตามสิปูเคยศึกษามาเนี่ยครับมูตะขอสั่ง
อันปู่เคยศึกษาพวกสัตว์เยสัตว์นี่เนาะ
ครับ
คือสัตว์นี่มันเป็นสัตว์มงคล
ครับ
สัตว์นี่คือพระพุทธเจ้านี่ สมัยเพิ่นเป็น เพิ่นอยู่ได้เป็นกษัตริย์
ครับ
เป็นกษัตริย์เป็นพระเวสสันดร
ครับ
เพิ่นเอาสร้างท่านให้พราหมณ์เป็นเทวดา แปลงร่างลงมาไหม มาขอสร้าง ไปไว้แล้วบัดนี้ฝนไม่ค่อยตก ได้คักแล้ว
สาธุ
ขายของก็ดีพอได้เป็นค่าน้ำมันคนกับสร้าง
ครับ นี่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับ FC แฟนช่องนะครับผมตอนนี้นะครับปู่สารคามก็ได้ปลุกเสกตะกรุดลกช้างให้ แล้วก็ตะขอช้างมงคลให้เรียบร้อยนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมนะเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับผมบังคับบริวารให้กับกลายเป็นดีได้นะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับเงินทองบ่เข้ากระเป๋านะครับผมเงินออกกระเป๋าดุๆนะครับผมก็ลองเอาไปบูชามึงนะครับเด้อตะขอเงินตะขอทองนะครับผมเกาะเกี่ยวเหนียวหลังนะครับสิ่งบ่ดีให้กับกลายเป็นดีได้นะครับสำหรับตะกรุดลกช้างนะครับผมเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะครับผมภายในนี่ก็บรรจุไปด้วยนะครับผมคดหางช้างลกช้างหนังช้างงาช้างกระดูกช้างว่าง่ายคือของมงคลช้างนะครับผมสายโคชลักษณ์ชลสานะครับผมจะอยู่ในหนีหมดนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่
ของมงคลเนี่ยบ่แม่นของอัน
ครับผมมีไว้ที่เฮียนที่ซ่านที่กระเป๋านะครับผมแขวนเอารถนะครับ
บ่แม่นของเสนียดจันไรเด้
ครับแขวนเอารถแขวนเอาเรือได้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็โทรเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่นะครับผม
สร้างเนาะ ครับสมัย
นะครับ
สู่กับพม่าก็สร้างไทยตัวสนะ
ครับแมนครับผมเอาจังสันเด้อพี่น้องครับผมสำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนทางเพจทางช่องก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เหนือที่โตนะครับผมนะครับดีเป็นมหามงคลนะครับ
ก็เลยว่า ราคาบ่แพงหรอก
ปู่สารคามเพิ่นก็ได้ปลุกเสกให้แล้วนะครับผมสำหรับ FC สุภูทุกคนเด้อนะครับโทรเข้ามาเบอร์หน้าจอเด้อนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณรับชมนะครับผมสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ให้